สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานอาชีพของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่
อยากกินไข่พะโล้
2 อาหารและโภชนาการ
แกงเทโพก็มี
วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง
กุ้งผัดกาลำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวต
การเตรียม ประกอบ จัดตกแต่งูอาหาร
ไก่ผัดผักคะน้า
โดยครูบัวนะคะ
น้ำพริกแมงดาปลาทู ไข่ยัดไส้ใส่หมูปลาดุกฟูน่ากินน่ากิน
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการประกอบอาหารนะคะ
กับข้าววันนี้ น่ากิน
เป็นการทบทวนจากที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่ป .6 นะคะ
ใช่ไหม มามาไวๆมากินข้าวกัน
ว่าการประกอบอาหารทั้งคาวและหวานให้อร่อย
ข้าววันนี้น่ากิน ทั้งนั้น
น่ารับประทาน
มามากินข้าวกันกินให้อร่อย
มีประโยชน์และปลอดภัยทั้งนั้น ต้องผ่านกระบวนการเตรียม ประกอบ จัดตกแต่งอาหารที่สะอาดและถูกวิธี
อยากกินไข่พะโล้
การเตรียมอาหาร
แกงเทโพก็มี
อาหารสด อาหารแห้ง
กุ้งผัดกาลำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตู
และเครื่องปรุง นำมาเตรียมพร้อมไว้เพื่อความสะดวกในการประกอบอาหาร
ไก่ผัดผักคะน้า น้ำพริกแมงดาปลาทู
การเตรียมอาหารมีวิธีดังนี้
ไข่ยัดไส้ใส่หมูปลาดุกฟูน่ากินน่ากิน
ล้างสงเด็ด ปอก หั่น
กับข้าววันนี้น่ากินใช่ไหม
ฝานซอย บุบ โขลก และหุง
มามาไวๆมากินข้าวกัน กับข้าววันนี้น่ากินทั้งนั้น
การประกอบอาหาร เป็นการปรุงอาหารดิบให้สุกด้วยวิธีการต่างๆ
มามากินข้าวกันกินให้อร่อย
ทำให้อาหารมีสี รสชาติ และกลิ่นของอาหารที่น่ารับประทาน โดยคำนึงถึงคุณค่าทางอาหารเป็นสำคัญ วิธีการประกอบอาหารมีดังนี้ 1. การลวก เป็นการทำให้อาหารสุกเร็ว หรือทำให้อาหารหมดกลิ่นที่ไม่ต้องการ เช่น การลวกก๋วยเตี๋ยว ลวกผัก ลวกหอยแครง หรือจะเป็นพวกหมูชาบูจิ้มจุ่มจิ้มแจ่ว
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
การลวกไข่
มันจะถูกไม้เสียบ
นะคะแต่ภาพสุดท้ายนี้คงไม่ใช่นะคะ
มันจะถูกไม้เสียบ
ลวกช้อนไม่ใช่การประกอบอาหารนะคะ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
แต่เป็นการฆ่าเชื้อโรคฆ่าไวรัสฆ่าแบคทีเรียค่ะ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ
2. การรวนเป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมันหรือน้ำปริมาณน้อย
มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เช่น หมูรวนไก่รวน ไก่บ้านรวนเค็ม นี่ประกอบเป็นอาหารเลยนะคะ หรือถ้าเรามีไก่ไหว้ของจากตรุษจีนไหว้เจ้าไหว้เชงเม้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาสับแล้วก็มารวน เติมเกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เราก็ได้ไก่รวนเก็บไว้กินได้นานๆหรือว่า
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
จะเป็นรวนพวกอาหารทะเลปลาหมึก
มันจะถูกไม้เสียบ
กุ้ง
มันจะถูกไม้เสียบ
ก็ได้นะคะ
เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ข้อ 3 การต้มเป็นการทำให้อาหารสุก โดยการนำอาหารใส่หม้อพร้อมกับน้ำแล้วตั้งไฟให้เดือด
มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ
จนอาหารสุกนะคะ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เช่น ผักต้ม
ร
ผักปลาต้ม หมูต้ม ไข่ต้ม หรืออาหารที่เราเรียกเป็นประเภทต่างๆ เช่น การทำแกงจืด แกงส้ม แกงป่า ต้มเลือดหมู ต้มข้าวโพดนะคะ พวกนี้ถือว่าเป็นการต้มอาหารนะคะ การนึ่ง เป็นการทำให้อาหารสุก โดยการวางอาหารบนชั้นวางของลังถึง เหนือหม้อที่มีน้ำเดือด แล้วปิดฝาครอบไม่ให้ไอน้ำออกนะคะ เช่น ขนมจีบ ซาลาเปา ปลานึ่ง ห่อหมก ไก่นึ่ง หมูนึ่ง ไก่นึ่งสมุนไพร หรืออาจจะเป็นขนมชนิดต่างๆ อย่างเช่น ขนมฟักทอง ขนมใส่ไส้นะคะ พวกนี้ก็ใช้วิธีการนึ่งนะคะ ข้อ 5 การตุ๋น เป็นการทำให้อาหารสุกจนเปื่อยนุ่ม โดยใช้ไฟอ่อนๆ อาหารที่เราได้จากการตุ๋นมีหลายรูปแบบเลยนะคะ อย่างเช่น ไข่ตุ๋น หมูตุ๋น เป็ดตุ๋น ไก่ตุ๋น ซึ่งการตุ๋นนั้นจะมีวิธีการที่หลากหลายนะคะ โดยการที่เราใช้ไฟอ่อนๆ นำอาหารไปวางไว้ในหม้อตุ๋นแบบสำเร็จรูป เอาไว้ในลังถึงนะคะ ตุ๋นโดยการใช้น้ำตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำแห้งนะคะ หรือเป็นการนึ่งในลังถึงนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนๆตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอาหารนั้นเปื่อยนุ่มนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นการตุ๋นนะคะ ข้อ 6 การปิ้ง เป็นการทำให้อาหารสุกใช้กับอาหารแห้งหรืออาหารที่มีการปรุงแล้วนำมาปิ้ง
ต้น มะพร้าวสูงยา ว น้ำทะเลกว้างไกล
โดยวางบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆ
เจอปลาวาฬฝูงใหญ่
เช่น ไข่ปิ้ง หมูปิ้งขนมปังปิ้งบาร์บีคิว
ว่ายเบอะบานอยู่ในทะเล
หรือจะเป็นป ลาแห้งเอามาปิ้งนะคะ
มีโลมาสองตัว ว่ายตามเรือลำใหญ่ เจ้าโลมารีบไป
ข้อ 7 การย่าง เป็นการทำให้อาหารสดสุก
แสนสุขใจ อยู่ในทะเล
ใช้กับอาหารสดโดยวางบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆ จนสุกทั้งข้างนอกและข้างใน
เห็นแล้วฉันสุขใจ
เช่น หมูย่าง กุ้งย่าง หอยย่างไก่ย่าง
อยากนั่งเรือลำใหญ่
ปลาย่าง
อยู่ในทะเล
หรืออาจจะเป็นผัก
โอ้ทะเลแสนงาม
เช่นฟักทอง กระเจี๊ยบ ข้าวโพด มะเขือเทศ แล้วแต่ที่เราต้องการจะนำมาย่างนะคะ ก็สามารถทำได้หลายรูปแบบค่ะ ข้อ 8 การคั่ว
ต้น
เป็นการทำให้อาหารสุกโดยใส่อาหารลงในกระทะ
มะพร้าวสูงยา ว น้ำทะเลกว้างไกล
แล้วใช้ทัพพีหรือตะหลิวเขี่ยคนอาหารกลับไปกลับมาจนสุก
เจอปลาวาฬฝูงใหญ่ ว่ายเบิกบานอยู่ในทะเล
เช่น การทำคั่วกลิ้ง คั่วหมูพริกเกลือ
มีโลมาสองตัว
คั่วกาแฟ เกาลัด ถั่ว
ว่ายตามเรือลำใหญ่
นะคะก็จะเป็นการคั่วอาหารก็คือมีลักษณะที่
เจ้าโลมารีบไปแสนสุขใจอยู่ในทะเล
แห้งๆ ข้อ
ลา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 
9 การเจียวเป็นการทำให้อาหารที่ละเอียด
เห็นแล้วฉันสุขใจ
หรือเป็นฝอยสุก หรือกรอบ
อยากนั่งเรือลำใหญ่
ด้วยน้ำมันเช่น หอมเจียว
อยู่ใน
กากหมู
ทะเล
กระเทียมเจียว
โอ้ทะเลแสนงาม
ไข่เจียว นะคะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการเจียว ข้อ 10 การทอด เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมัน เช่น ไก่ทอด หมูทอด ปลาทอด เฟรนช์ฟราย ไส้กรอก ขนม เช่น กะหรี่ปั๊บ นะคะ เป็นการทอดโดยการใช้น้ำมันในปริมาณมาก แต่เราไม่ได้กินน้ำมันเข้าไปด้วยนะคะ เราจะกรองออกค่ะ
เจ้าหมีน่ารัก ตัวของมันนั้นอ้วนและดูน่ารัก
ข้อ 11 การผัด
หูกลมๆและมีขนสีน้ำตาล
เป็นการทำให้อาหารชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดสุกรวมเป็นอาหาร
สีน้ำตาล ชอบเดินหาของกิน
ชนิดเดียวกัน และรสชาติอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น
หมีชอบกิน น้ำผึ้ง
ผัดผัก ข้าวผัด ผัดกะเพรา
หมีชอบกินปลาน้อยใหญ่
ผัดผัก ผัดหมี่ซั่ว ผัดไทย
หมีชอบกินพวกผล
นะคะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการผัด
ไม้ เดินเล่นกันทั้งวัน
ข้อ
เจ้าหมีน่ารัก
12 การหุงเป็นการทำให้อาหารสุก
หลับและนอนสบายอยู่ภายในถ้ำ
โดยใส่น้ำพร้อมอาหารที่ต้องการ
มีบางวันที่มันชอบนอนกลิ้งไป
ให้เหมาะ เมื่อน้ำแห้งอาหารจะสุกพอดี
นอนกลิ้งมา นอนจนตัวอ้วนพ
โดยไม่ต้องรินน้ำออก
ี
แต่ก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะในการหุงข้าว หรือทำให้อาหารสุกโดยการหุงก็คือการหุงข้าวแบบรินน้ำ เมื่ออาหารสุกแล้วข้าวสุกแล้วเราก็จะรินน้ำข้าวออกนะคะ แล้วก็นำหม้อข้าว เอาไปวางเหนือเตาไฟอ่อนๆ
เจ้าหมีน่ารัก
นะคะ คนโบราณเรียกว่าการดงข้าว
ตัวของมันนั้นอ้วนและดูน่ารัก
นะคะ
หูกลมๆและมีขนสีน้ำตาล
มาถึงสไลด์สุดท้ายนะคะ
สีน้ำตาล
จากการประกอบอาหารทั้งหมด 12 วิธีด้วยกันนะคะ
ชอบเดินหาของกิน
ภาระงานของครูบัววันนี้ก็คือ
หมีชอบกิน น้ำผึ้ง
ให้นักเรียนบอกชื่ออาหารที่นักเรียนชอบ 1 อย่าง
หมีชอบกินปลาน้อยใหญ่
แล้วบอกว่า ทำโดยวิธีประกอบอาหารแบบใด
หมีชอบกินพวกผล
แล้วบอกชื่อ
ไม้ เดินเล่นกันทั้งวัน
สกุลเลขที่ ในห้องไลน์นะคะ เช่นแกงป่าหมูสับ
เจ้าหมีน่ารัก
ใช้วิธีการต้ม
หลับและนอนสบายอยู่ภายในถ้ำ
เด็กหญิงปิยมาพรสุทธิกรมเลขที่ 00 สวัสดีค่ะ
มีบางวันที่มันชอบนอนกลิ้งไป
ส่งเร็วคะแนนดีส่งช้าคะแนนหายนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
นอนกลิ้งมา นอนจนตัวอ้วนพี